สวัสดีครับพบกับคุณพ่อพาทำนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะครับ ก็ ไม่ใช่ส้มโอนะครับ เป็นมะนาวนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นมะนาวลูกใหญ่นะครับ ผมดูครับลูกดกนะ นี่มะนาวนะครับ ไม่ใช่ส้มโอนะครับ ดูครับดกมากครับ สุกสุกเต็มแล้วครับผม มะนาว ที่มีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับผมเป็นมะนาวป่านะครับ สามารถเอาน้ำนะครับคั้นน้ำใช้เหมือนเป็นมะนาวแป้นได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาจะหอมไม่เท่าเป็นมะนาวแป้นนะครับเป็นแต่ว่าความเปรี้ยวนี่รับประกันได้เลยว่าความเปรี้ยวสุดยอดครับ นี่ครับลูกสุก เหมือนส้มโอมากเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นมะนาวครับผมโอ้ยล่วง ล่วงเต็มเลย โอ้ยหลุดมือ <laughs> หลุด จะจับหลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปพิสูจน์กันนะครับว่าผ่าแล้วน้ำมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ดูครับลูกใหญ่มากครับเป็นนี่เป็นมะนาวนะครับ สายพันธุ์สายพันธุ์นี้หายากมากครับ จะพบ ยากมากครับส่วนมากจะพบในเขต นะครับเป็นป่าดิบชื้นนะครับเพราะว่ามะนาวพันธุ์นี้จะชอบนะครับความชื้นที่ มีความเอ่อเขาเรียกอะไร สภาพอากาศที่สมบูรณ์นะครับเป็นสมดุลนะครับเป็นป่าดิบชื้นนะครับร้อนชื้นนะครับนี่ อึ๊ยลูกใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะพาไปผ่าดูที่บ้านว่าน้ำมันจะเป็นเช่นไรนะครับว่าน้ำจะเยอะมากน้อยเพียงไหนลูกหนึ่ง <laughs> โน่ ลูกเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับนี่เป็นมะนาวนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ที่บ้านครับเดี๋ยวจะผ่า ครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อพาทำนะครับจะพามาพิสูจน์นะครับ เป็นมะนาวนะครับเป็นมะนาวป่านะครับ เอ่อมะนาวป่าชนิดนี้นะครับก็สามารถ เอ่อเพาะพันธุ์โดยการ ขยายด้วยทางเมล็ดนะครับผมเพราะว่าเมล็ดนี้เปอร์เซ็นต์งอกนี่งอกมากกว่าการตอนกิ่งนะครับ ผมเคยตอนกิ่งมาหลายรอบแล้วครับตอนกิ่ง รากเขานะครับรากออกมาแต่พอเราไปเพาะชำมันไม่ เขาเรียกอะไรมันไม่เจริญเติบโตดีเท่าที่ควรครับมันไม่ไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าเป็นการเพาะเมล็ดนะครับโดยการที่ว่าเอาเมล็ดพันธุ์ที่สุกๆแบบนี้นะครับ เอาไปเพาะในถุงดำเนื้อยังไงก็ได้นะครับ มันจะเกิดดีมากครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยครับหนึ่งลูกนะครับมะนาวหนึ่งลูกนะครับ ว่า ปริมาณน้ำจะได้เยอะเพียงใดนะครับแล้วก็เนื้อของมะนาวนะครับว่าเนื้อจะ เป็นเช่นไรนะครับแล้วก็เปลือกจะหนาไหมนะครับเนาะนี่คือสุกเต็มที่ครับ เดี๋ยวผ่าอย่างนี้ก่อนเลยให้ดูเลย นี่ครับดูนะครับ ที่ทุกคนเห็นไม่ใช่ส้มโอนะครับแต่เป็นมะนาวนะครับผมดูนะครับ ดูกลีบนะครับดูกลีบของ ดูเมล็ดนะครับเมล็ดนี่เมล็ดเมล็ดจะใหญ่มากครับ คล้ายส้มโอเลยทีเดียวเชียวแต่ไม่ใช่ส้มโอ เป็นมะนาวนะครับเดี๋ยวผมจะลองบีบใส่ ใส่ถ้วยนะครับถ้วยน้ำจิ้มเนาะ ถ้วยน้ำพริกเรานี่แหละ ว่าจะได้เยอะไหมน้ำหนึ่งลูกนะครับความหนาของเปลือกนะครับดู ส้มโอถอดแบบส้มโอมาเลยครับแต่ว่าไม่ใช่ส้มโอเป็นมะนาวป่านะครับผม เปรี้ยวมาก นี่นะครับ พ่อค้าแม่ขายส้มตรงส้มตำนี่แจ่มมากเลยครับเหมาะมากครับมะนาวชนิดนี้คุ้มมากจริงๆ นี่บีบผมบีบไม่ค่อย จะได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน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 แปดออกมานะครับ ใช้คำว่าแปดกันเลยทีเดียวเชียวครับ เนี่ยเอาเมล็ดเนี่ยนะครับเอาเมล็ดเนี่ยไปเพาะชำในถุงดำนะครับ อัตราการงอกเนี่ยแบบเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ งอกดีมากครับผม นี่อีกเสี้ยวหนึ่ง ดูครับ ดูน้ำครับ ดูน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลย ไม่ต้องเอา ดูครับดู ตอบก่อน เนี่ยผมบีบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยมันแป๊ดออกมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเครื่องที่ เขาเอาไว้บีบนะครับมันจะคือมันจะได้ดีอ่ะมันออกดีกว่านะครับ นี่เลยดู มะนาวหนึ่งลูกนะครับก็ได้น้ำเกือบเต็มถ้วยนะครับ ก็อันนี้ทิ้งได้เลยครับ ตุบๆนี่ครับ ดูมะนาว นี่ขนาดยังยังไม่เขาเรียกอะไร ยังไม่ บีบยังไม่ได้ดีนะครับบีบออกยังไม่ ดีพอที่ควรแต่ว่ารสชาติเดี๋ยวจัดให้ดูอีกรอบ
ทางนี้ดี
โอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับให้คุณพ่อพาทำด้วย เดี๋ยวคุณพ่อ
งั้นพ่อกินอีกลูกเลย
พอลูกเปรี้ยว เดี๋ยวคุณพ่อจะพามา ดูอะไรตามสไตล์ของคุณพ่อนะครับแต่วันนี้พาแนะนำ มะนาวครับ เปรี้ยวเปรี้ยว ไม่หวานนะมะนาวเปรี้ยว
หากินอะไร